อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งใจ
อย่าเพิ่งไปจ้า อ่ะ
เขาเห็นหน้าเราสองคนก็หนีเลย
ถ้ากลับมานั่งที่โอน300เขาโอนโอ้โหรีบมาเลย
หันเลยนะจ๊ะ
อาจารย์ป๊อป
ครับ
ตะกี้อาจารย์ป๊อปเห็นอะไรบ้างอ่ะ
เมื่อกี้เหรอ
อาจารย์ป๊อปเห็นอะไรบ้าง
เห็นอะไร บ๊อบบ๊อบแบมแบม
สารวัน
สารวัน
อาจารย์ป๊อปเห็นบอกแต่งกายจะลาวๆหน่อย
ใช่
อาจารย์ป๊อปเห็น
แล้วก็ไทยพวน
แล้วเป็นไทยพวนเป็นชาติพันธุ์หนึ่งของ
ใช่ ชาวลาวเนาะ
ชาวลาวนะเนี่ยถามจริง
ฮะ
อยู่ระยองใช่ไหมอยู่ระยอง
ใช่ อยู่ระยอง
อาจารย์ป๊อปคนระยองนะครับเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะจ๊ะเชื้อสายอะไร
หมื่นไร่
ผมหมื่นไร่เลยเหรอทำที่มึงทำไหวเอาหมื่นไร่50 ไร่ก็เตะอ่านแล้วนะ
พูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อน
พูดไปก่อนให้แลดูรวยให้แลดูเยอะๆอาจารย์ป๊อป
ให้ดูเยอะๆเฮ้ย ครับ
ถามจริงๆ
ว่า
ตรุษจีนไหว้เจ้าป่ะ
ไหว้
วันคริสต์มาส
ไหว้พระเยซู
แต่งแดง สรุปแล้วอาจารย์ป๊อปเป็นคนจีนที่นับถือกวางเรนเดียร์หรือยังไง
พ่อ พ่อเป็นจีน
พ่อเป็นจีน
มาผสมกับแม่
อย่าพูดว่าผสม
อ๋อ
อาจารย์ป๊อป
อ๋อมาเจอกับแม่
พ่อกับแม่มึงไม่ใช่นกหงส์หยก
มาเจอกับแม่อ่า
แสดงว่าอาจารย์ป๊อปมีเชื้อจีน
มีทุกเชื้อ
มีเชื้อลา
เชื้อ
มีเชื้อลาด้วย
มีเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
นี่ อย่างผมเนี่ยนะ
นะ ยังไงฮะ
อันนี้พูดตรงๆเลยว่า
ว่า
ฝ่ายของพ่อเนี่ย
อืม
อพยพมาจากล้านช้างเดิม
อืมแล้ว
อันนี้เรื่องจริงเด้ผม
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
ไม่ได้เล่นมุกเลยนี่เอาอีหลี
เอาเตรียมเล่นแล้วเมื่อกี้
ผมเนี่ยมีเชื้อครึ่งหนึ่งเป็นคนลาววันนั้นเวลาตรุษจีนผมจะไม่จุดประทัด
เพราะ
มันเป็นคนลาวอ่ะผมจะใช้วิธีการลูกโป่งแล้วก็เอาใส่รูแล้วก็ลากอย่างนี้
เอ๊ะ มันคุ้นๆนะ
เสียงมันจะคล้ายๆประทัดเหมือนกัน
มันจะปัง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 นี้เหรอ
มันจะปุ๊บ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 ไม่กล้าไหว้เจ้า
อืม feel แบบข้างถนนนะ
ใช่ไม่กล้าไหว้เจ้าเพราะเป็นลาว
เอ้า
จริงๆ
ได้เหรอเขาห้ามไหว้เหรอ
เพราะเป็นลาวก็ไม่รู้แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่กล้ากินขนมเข่ง
เพราะ
เราชอบกินแต่ส้มตำโดยเฉพาะส้มตำที่ตำเมื่อสักครู่นี้ครับ แต่ อาจารย์ป๊อปถามจริงเวลาผมพูดลาวอาจารย์ป๊อปฟังรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องฟังออกอยู่
อาจารย์ป๊อปฟังรู้เรื่องใช่ไหมและอาจารย์ป๊อปพอที่จะร้องเพลงแบบลาวๆอย่างนี้ได้ไหม
พอได้พอได้ ได้ค่ะได้
อาจารย์ได้นะอาจารย์ป๊อปนี่ศิลป
จริงๆแล้วนะคะเป็นรังที่สองนะคะเป็น
เหรอ
จริงๆเราไม่ใช่อาจารย์
ศิลปินอย่างนี้จินตลาแน่ๆป๊าดเหมือนซะด้วย
เป็นสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้น้องจิ้นจะมาร้องเพลงให้พ่อแม่พี่น้องฟังค่ะ
โอ้เพลงอะไรจ๊ะ
ตอนนั้นนะคะที่กำลังดังๆนะ
เพลงดังๆอ๋อหมูป่าเคยได้ยินอ้าว
เพลงช่วยหมูป่าค่ะหมูป่า ว่าแต่แม่นางนั้นจะทิ้งฟุตบอลจะทิ้งฟุตบอลหมูป่า
รู้แล้วอี13คนออกมาเอามึงไปขังไว้ข้างใน
ได้ปะ
เอาไปขังไว้ข้างในนี่อาจารย์ป๊อป
เพิ่งออกมา ฮะ
มีอะไรจะมาให้ดูไอ้หนูมาหาครูหน่อยเลย
ว่า อุ้ยมันรอนานแล้วไปไหนวะ
ไอ้หนูมาเร็ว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 ไอ้หนูมาหาครูนิดนึง
ไหนอะ ฟ้าใสไปไหนแล้ว
ไปไหนเลย เอ้าอีกคนนึงไปไหนแล้วลูกไทยพวนตะกี้นี่ไป ไหนคนหนึ่งลูก
ไปเปลี่ยนชุดแล้ว อ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้
มาโอ้มขึ้นคนละฝั่ง
มาลูกมานี่มา
หนูมาเดี๋ยว
เอ๊ะ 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 อ้าวหยุดแล้วเหรอ
ขออนุญาตผอ.แป๊บนึง
ยังไงฮะ
งานหน้า ไม่ต้องเอามาแล้วนะคอเข่าไม่ดีแล้วเล่นเยอะจัด คุณผู้ชมลองดูนี่นะฮะอันนี้เป็นวิชาการเลยนี่ไม่ได้เล่นนี่ไม่ได้เล่นมุกเลยผมก็เป็นวิชาการด้วยกันนี้อันนี้จะเห็นว่าลักษณะถ้าถอดถ้าสมมุติว่าถอดอันนี้สมมุติเฉยๆไม่ต้องตกใจไม่ถอดจริงจ้ะตกใจนึกว่าถอดจริงจะเห็นว่าลักษณะของคออันนี้ครับ
อ่ะจ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะถ้าถอด
ลาวเวียงจันทร์ครับ 100% อย่างนี้เป็นลักษณะของลาวเวียงจันทร์นะจ๊ะเพราะลักษณะวัฒนธรรมที่ได้ตรงคอตรงนี้จะเหมือนพวกยวนเหมือนเวียดนาม
อ๋ออย่างนี้เหรอลาวเวียงจันทร์ นะ ตรงนี้เนาะรอยปักตรงนี้ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละสาเหตุเพราะว่าลาวกับจีนนี่เขาใกล้ชิดกันตอนนี้ก็มีรถไฟความเร็วสูง
ลาวเวียงจันทร์ อ๋อ
มาประเทศลาวเนี่ยลักษณะนี้ครับลาวเวียงจันทร์ครับเนี่ยมาดูชาติพันธุ์เนี่ย
เราอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ลาวเหมือนกันแต่ลาว
อันนี้เป็นชาติพันธุ์ครับพี่น้องครับเป็นลักษณะของชาติพันธุ์สีแตงสุดสีดำมาจังสีนะครับนะม้วยผมมีต่างหูดึงไม่ได้เพราะมันคล้องรูไว้ลักษณะอย่างนี้เป็นชาติพันธุ์จะเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวจะหาว่าวงโปงลางเรา
อ่า
มีแต่ตลกโปกฮาใช่ครับท่านคิดถูกต้องแล้วครับ
ไม่ใช่มี
ลักษณะอย่างนี้เป็น
ความรู้ด้วยจ้ะ
อาจารย์ป๊อปอันนี้ลาวราชสำนัก
ฮะ อ๋อ
อย่างนี้ลาวราชสำนักนี่
แล้วเราเนี่ย
อย่างนี้ เราคิดถูก
เราไม่สำนัก
เราไม่มีสำนัก
ออกมาทางสำนักทรง
อย่างนี้เป็นชาติพันธุ์
จ้ะ
เดี๋ยวท่านจะได้ชมการแสดงที่เป็นชุดชาติพันธุ์อีกหลายชุด
การแสดงด้วยกันสำหรับค่ำคืนนี้นะจ๊ะ
เป็นลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะ
นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำหน่อยนะเรียนจบแล้วใช่ไหมลูกจบแล้วหนูในฐานะที่จบเป็นคุณครูแล้วลองช่วยแนะนำเขาหน่อยสิว่าอุ้ยมาเรียนนาฏศิลป์แล้วเสียงจะได้เพราะเหมือนหนู
ชื่ออะไร เออเออเรียนอะไรคะชื่ออะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนิกาอิ่มดีนะคะ หรือว่าครูพี่ดิวนะคะ ก็เรียนอยู่สาขาดนตรีศึกษานะคะ เอกคีตศิลป์ไทยค่ะ เป็นนักร้องอย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันเลยค่ะ
อ่า
คนต่อไปจ้าคนนี้จ้าเจ๊ปูคนสวยจ้า
อ่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสาธินีประทุมนะคะ เรียนอยู่คณะศิลปะ
ศึกษา
ศึกษาค่ะ แล้วก็
อยู่ชั้นปีที่
อยู่ชั้น ปริญญาตรีปีที่1ค่ะ
สาขาอะไรคะ
สาขานาฏศิลป์ ศึกษาค่ะ ละครนางค่ะ
ละครนางค่ะ
อยากให้ลูกให้หลานของท่านแต่งตัวสวยๆงามๆจากที่ระกับทรงเขามาเรียนน้ำเฮาได้เลย
โอ้ย ถือว่าหางานเนาะหางานนอกช่วยแบ่งเบาครอบครัวนะคะ
ใช่ รับ งาน
นี่
ปรบมือให้กับ
ปรบมือกับน้องๆทั้งสองคนด้วยนะคะขอบคุณมากลูก
นางแบบทั้งสองของเราด้วยจ้า
ยังไงคะ อะ เอ๊ะ ดนตรี
อาจารย์ดนตรีมาหน่อยนักดนตรี
อ่ะ
นักดนตรีเ
เขาจะโปรโมทหน่อย
ไอ้หนูแม่มารับลูก
หนู กินอะไรยังลูก
ไอ้หนูกินอะไรยังลูก
เออ
ปีไม่เห็นจะโตเลย
ใครเขาบังคับให้ไปยืนหนีบอยู่ตรงนั้น
ไอ้ช่วยแนะนำหน่อยลูกหนูเรียนสาขาอะไรเรียนชั้นอะไรอยู่ชั้นไหนพ่อแม่ชื่ออะไรบ้านเลขที่เท่าไหร่
อ่ะชื่ออะไร และคิดยังไงกับเศรษฐกิจตอนนี้อ๋อไม่เกี่ยว ขอโทษไปต่อค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวพิมพิพาไทยเจริญค่ะ
จ้า
เรียนอยู่สาขาปี่พาทย์เอกระนาดเอกค่ะ
เป็นผู้หญิงครับแต่ตีระนาดได้ด้วยครับผมอ่ะปรบมือหน่อ
เรียน ปรบมือให้กับน้องหน่อย
ยสุดยอดเลย
นะคะ
สุดยอดเลย
น้องผู้หญิงตีระนาดส่วนน้องผู้ชายตี
ใช่
<laughs> ตีกลองตีโปงลาง
อย่าพูดอ๋ออาจารย์ใจลงสะดุ้งเฮือกเลย
สะดุ้ง
เอ๊ะมันว่ากูเปล่าวะ
นะคะ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปต่อกัน
เสียเวลาไปแล้วครับ
<laughs> อีกสองชุดการแสดง
นี่อาจารย์ป๊อป
นะ
เราฟ้อนไปแล้วลำเพลินไปแล้ว
ใช่ จ้ะ
ฟ้อนกะหลายฟ้อนอยู่ฟ้อนชาติพันธุ์ฟ้อนพ่อแม่ชาติพันธุ์อ่ะต่อไปจ้ะเอามาเสริงบ้าง
อืม จ้ะ เซิง เซิง
เสริงนี่ลักษณะก็จะสนุกเหมือนกันพอเสริงเสร็จอาจารย์ป๊อปเคยกินบอไข่มดแดงเคยกินบอ
อะไร เคย
เคยกินไข่อะไรถามที่จริง
มันก็หลายไข่นะคะว่าไข่
อ่ะพูดกันตรงๆเลย
มันบางอันก็กินได้บางอันก็กินไม่ได้อ๋อมันออกเปรี้ยวๆนิดๆเนาะ
เคยไข่มดแดงรสชาติเป็นยังไง ไข่มดแดงเปรี้ยวๆ
ใช่ก็บางอันก็เค็มๆอะไรเงี้ย
เปรี้ยวๆเค็มๆกินไข่อะไรมา ทางนู้นบอกไข่กูเริ่มเค็มแล้ว
มันก็3 ทุ่มแล้วเนาะ
ในชุดเซิร์ฟแย่ไข่มดแดงนะแล้วอันสุดท้ายนะจ๊ะอันนี้ออกจะเป็นแนวประเทศเพื่อนบ้านหน่อยเขมรนิดนึงนะจ๊ะ
นะคะ แย่ไข่มดแดง เรือ
ในชุดเรือตะล็อก
มตะล็อกนะคะเรือมภาษาเขมร
ภาษา แปลว่า
เรือมเนี่ยแปลว่ารำ
และตะล็อก
ตะล็อกแปลว่ากลา
แต่ถ้าเป็นคนอีสานจะเรียกกะลาว่ากระโปอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งก็เรียก
กระปูใช่ไหม
ใช่เราจะเรียกว่ากระโปกระโปมันจะอยู่ในบักพร้าว
ถึงว่านี่นั่งกุมกระปูเป็นแถว
ก็ใช่ เขาไม่ได้พกกะลามาในวังจ้ะเขาไม่ได้พกกะลามาในวัง
อ๋อขอโทษทุก เห็นถือน้ำ
ครับอ้าวสองชุดการแสดงจ้ะเซิงแย่ไข่มดแดงและ
น้ำกะลามากินนะคะ และเรือมตะล็อกจ้า
สวดสวดเริ่มฟังรู้เรื่องแล้วไหม
<laughs> ปรบมือเป็นแล้ว
เริ่มฟังรู้เรื่อง